สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูน้ำพริกอกไก่ครับเป็นเมนูที่เราทำทานกันบ่อยมากเลยนะครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้กินได้นานๆเลยนะครับตัวอกไก่เนี่ยจะมีความนุ่มนะครับแล้วก็หอมพริกแห้งกระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เรานำไปคั่วนะครับรสชาติก็จัดจ้านมีทั้งหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับทานคู่กับผักสดๆก็ได้ทานกับไข่เจียวชะอมไข่ต้มก็ได้หมดเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเนื้ออกไก่บดวันนี้ daddy ใช้ประมาณ1กิโลกรัมครับต่อไปเป็นหอมแดงกระเทียมอย่างละ20หัวพริกแห้งประมาณ30เม็ดปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะเกลือ1ช้อนชาครึ่งผงปรุงรส2ช้อนชากะปิ1ช้อนชาน้ำมะขามเปียก2ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำเปล่าประมาณ100มิลลิลิตรครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำพริกแห้งมาคั่วให้หอมก่อนครับวันนี้ daddy ใช้ประมาณ30เม็ดนะครับก็จะเป็นเผ็ดกลางๆนะครับถ้าใครชอบมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็สามารถเพิ่มรสได้ครับต่อไปก็เป็นหอมแดงกับกระเทียมนะครับเราก็นำมาคั่วให้นิ่มแล้วก็มีความหอมครับ ให้มันมีความเกรียมๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาโขลกรวมกันเลยครับ daddy จะใส่พริกแห้งลงไปโขลกให้ละเอียดก่อนนะครับจากนั้นเราก็ใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปครับ ตัวหอมแดงกับกระเทียมเนี่ยเราจะโขลกแค่พอหยาบๆก็พอนะครับไม่ต้องถึงกับละเอียดมากครับ จากนั้นเราก็ใส่กะปิลงไปด้วยเลยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมครับ พอเราใส่กะปิลงไปโขลกด้วยกันแล้วนี่กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ พอละเอียดได้ที่แล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับเราก็เตรียมนำไปผัดกับไก่ได้เลยครับ daddy นำกระทะตั้งไฟกลางๆนะครับจากนั้นเราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำพริกลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยครับ พอน้ำพริกเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนื้ออกไก่บดมาผัดกับน้ำพริกเลยครับ เราก็ผัดคลุกเคล้าเนื้ออกไก่กับน้ำพริกให้ทั่วเลยครับ พยายามขยี้เนื้อไก่อย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ผัดคลุกเคล้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเนื้อไก่สุกเลยครับ เราทำครั้งหนึ่งทีละเยอะๆแบบนี้ก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้กินได้นานๆเลยครับ ผัดคลุกเคล้าแล้วก็ขยี้ไปเรื่อยๆจนไก่สุกเลยครับ นี่นะครับพยายามใช้ตะหลิวขยี้อย่าให้ไก่จับกันเป็นก้อนนะครับ พอไก่เริ่มได้ที่แล้วนะครับเนื้อน้ำพริกของเราก็จะร่วนๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำล้างครกครับ เราเติมน้ำลงไปก็จะช่วยให้เครื่องปรุงเนี่ยละลายได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆจนน้ำพริกเนี่ยมันแห้งเลยนะครับ ตอนนี้ใครจะชอบแห้งมากแห้งน้อยหรือน้ำคลุกคลิกก็ตามชอบได้เลยครับ เราก็ชิมรสชาติได้เลยนะครับ อ่อนเปรี้ยวอ่อนเค็มอ่อนเผ็ดเราก็สามารถปรับรสปรับเพิ่มได้ครับ พอแห้งได้ที่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูน้ำพริกอกไก่ครับ วันนี้เราก็จะทานคู่กับผักสดๆ แล้วก็ไข่เจียวชะอมนะครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับ ตัวน้ำพริกอกไก่นะครับ ก็จะมีความนุ่มๆของอกไก่นะครับ รสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับ ค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็ลงตัวมากๆครับ ทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ เวลาเราแบ่งเก็บเราก็จะแบ่งใส่ถุงเล็กๆประมาณ1มื้อแบบนี้นะครับ เวลาเราจะทานเราก็แค่นำมาอุ่นในไมโครเวฟ ตัวน้ำพริกก็หอมอร่อยเหมือนเราทำใหม่ๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ